หลายคนอาจจะมีคำถามแบบนี้ครับว่าเวลายื่นภาษีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องนำส่งเอกสารไปเลยหรือเปล่า หรือถ้าเราไม่มีเอกสารเนี่ยสามารถยื่นภาษีได้หรือเปล่าบอกแบบนี้ก่อนนะครับในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากข้อมูลของเราเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับระบบเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ Digital My Tax นะครับไปจนถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับรายได้หรือค่าลดหย่อนต่างๆเนี่ยประมาณหนึ่งแล้ว ดังนั้นในปัจจุบันข้อมูลบางส่วนจะถูกส่งไปที่สรรพากรอยู่แล้ว นั่นแปลว่าเราจะต้องนำส่งเอกสารต่างๆเนี่ยน้อยลงนะครับเรามีหน้าที่นำส่งเอกสารต่างๆหรือข้อมูลต่างๆน้อยลง โดยเฉพาะคนที่มีข้อมูลตรงกับระบบของสรรพากร อันนี้แทบจะไม่ต้องนำส่งเอกสารเลย แต่จะ mention ไว้นิดนึงว่าเขาบอกไว้แบบนั้นไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่โดยหลักการจริงๆแล้วเนี่ยการยื่นภาษีเนี่ยมันเป็นการประเมินตัวเองครับคือยื่นข้อมูลของตัวเองไปก่อนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สรรพากรสงสัยเนี่ยเขาจะขอเอกสารเราเพิ่มเติม ดังนั้นถ้าเกิดเรายื่นข้อมูลต่างๆไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วสรรพากรไม่สงสัยเนี่ยโดยทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้ขอเอกสารอะไรเราตรวจสอบเพิ่มเติมเลย เพราะเรามีหน้าที่ชี้แจง และอย่างที่บอกไปถ้าสรรพากรมีข้อมูลของเราประมาณนึงอยู่แล้ว ตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่ามันไม่ได้มีข้อมูลที่ผิดพลาดไม่ได้มีข้อมูลที่ตกหล่นอะไรที่มันเป็นสาระสำคัญที่จะต้องถูกตรวจสอบหรือให้ยื่นเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็มักจะไม่ขอเอกสารเราเพิ่ม ดังนั้นเวลายื่นภาษีเนี่ยไม่จำเป็นต้องนำส่งเอกสารทันทีนะครับจะนำส่งเมื่อสรรพากรขอก็ได้นะ อันนี้คือหลักการก่อน แต่อีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นทริปนะครับ หรือว่าเทคนิคที่พูดกันบ่อยๆก็คือว่าสำหรับคนที่ขอคืนภาษีเนี่ย เวลายื่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย มันจะมีเมนูให้เราสามารถนำส่งเอกสารได้เลย ซึ่งเทคนิคที่ว่าครับ ถ้าใครอยากได้คืนเอกสารไวเนี่ย อันเนี้ยก็บอกเลยว่า เฮ้ยจำเป็นต้องรีบนำส่งเอกสารให้สรรพากรไปก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ขอ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเห็นแล้วว่านำส่งครบเขาอาจจะไม่ต้องขอเพิ่ม ตรวจสอบก็จะเร็วขึ้น ได้คืนภาษีเร็วขึ้น ดังนั้นสำหรับคนที่ขอคืนเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดเตรียมเอกสารไปเรียบร้อยข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยยื่นภาษีเรียบร้อยแล้วนำส่งให้กับสรรพากรไปเลยเดาใจไปเลยว่าเขาจะขออะไรแล้วนำส่งไปเลยน่าจะง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่จ่ายเพิ่ม อันนี้ไม่จำเป็นต้องรีบนำส่งนะครับและโดยทั่วไปปกติแล้วเนี่ยคนที่จ่ายเพิ่มเนี่ยเมนูนำส่งก็ไม่ได้ขึ้นมาทันทีด้วย ดังนั้นก็รอสรรพากรขอก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาถึงตรงนี้ ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องเก็บเอกสารหลักฐานอะไรนะครับทุกอย่างต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม